เราจะเอายังไงกันดีอะตอนเนี้ยก็เริ่มเย็นแล้วอะ
อ๋อ คิดออกแล้วพี่ชาร์ปในเมื่อเราบุกด้วยวิธีใช้กำลังไม่ได้นะก็ต้องใช้วิธีนั่งสารไง รออยู่นี่นะเดี๋ยวผมมา ช้าอย่างพี่ชาร์ปผมได้มาแล้วนี่ <laughs> เยลลี่ลูกตา ฉันน่ะก็จะเอาเยลลี่ลูกตาเนี่ยไปขายให้รปภไงแล้วตอนรปภเขาหยิบกระเป๋าเงินออกมานะแกก็ไปหยิบกระเป๋าเงินของรปภแกก็วิ่งหนีไปเลยรปภเขาได้วิ่งตามแกไง <laughs> แล้วฉันกับวิชาก็ได้เข้าบ้านกัน <laughs> ลุงครับ ลุงครับ
อ้าวไอ้หนูมาเล่นแถวนี้เหรอเห็นเพื่อนๆน่ะ3 คนน่ะมาเล่นกันแถวเนี้ยมาเล่นกับเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมไม่มีเพื่อนครับผมต้องทำงานตั้งแต่เด็กๆช่วยแม่ครับลุงช่วยชี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ผมจะเอาเงินไปรักษาแม่ แม่ผมอยู่ใน ICU ครับ
ลูกแม่หนูเป็นอะไรอะลูก
แม่ผมโดนมดกัดครับเป็นตุ่มใหญ่เลย
แล้วต้องเอาเท่าไหร่ละลูก
20 บาทครับ
โอ้ย
ลุงช่วยซื้อผมเลยนะครับ
40 บาทเหรอ โอ้ย
20 บาทก็พอครับ
โอ้ยเป็นเด็กกตัญญูจริงๆเลย ถึงแม้เขาจะเคยทำร้ายเราก็เถอะเนาะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเป๋าตังค์ฉัน เฮ้ยเป๋าตังค์ฉัน
พี่ชามเร็วเข้าบ้านกันครับ
เฮ้ยฉันออกมาไม่ได้นี่ฉันต้องอยู่ที่บ้านแม้ว่าฉันจะไม่มีเงินก็ตามเฮ้ย
เอ้าพี่ชาม ลุงครับช่วยซื้อให้ผมหน่อยครับแม่ผมไม่สบายครับ
เฮ้ย แกเป็นใครเนี่ย
ผมมาไก่ที่นี่ลูกตาครับนี่ครับช่วยซื้อเลยครับ
เฮ้ย ไม่ได้แกจะบุกรุกบ้านหลังนี้เหรอมือแกแล้วเข้ามาออกไป ออกไป เฮ้ย ไม่ว่าพวกแกจะเป็นใครก็ไม่มีสิทธิ์เอาส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเข้ามาในบ้านหลังนี้
พี่จ๋าคืนนี้จะนอนไหนดีผมกลัวผีป่า
โอ้
ตอนนี้ฉันก็หิวด้วยอ่ะ
พี่ก็หิวเหมือนกัน โอ้ย โอ้ย ฉันหิวเหลือเกินอ่ะเงินก็ถูกขโมยไปแต่ว่าฉันอ่ะเป็นรปภที่ดีที่สุดฉันจะต้องอยู่ที่นี่แม้ว่าฉันจะอดตายก็ตาม อะไรเนี่ย กระดาษอะไรเนี่ย เฮ้ย ฉันเคยดูที่ Netflix นี่มัน Squidgame นี่
พี่ชามวันนี้เราก็ต้องนอนข้างนอกอีกแล้วใช่ไหม หิว อะไรผ่านไป เฮ้ย อะไรอ่ะ
อาร์ตหยิบมาดูสิหยิบมาดูสิ
ครับครับครับ คืออะไรอ่ะพี่ชาร์ปวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม อะไรเนี่ย
ดูอีกด้านดิ
เฮ้ย
เฮ้ย มีเบอร์ด้วยอ่ะอาจจะเป็นเบอร์พวกเงินกู้ก็ได้นะ
ฮัลโหลครับ
คุณอยากเล่นเกมใช่ไหม
เกมอะไรเหรอครับ
คุณอยากได้เงินใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอยากได้เงินครับ
คุณรออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวฉันจะไปรับ
อะไรวะเนี่ย
รถเต็มเอาไปแค่นี้ก็พอ ฮัลโหล
คุณต้องการเล่นเกมใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะไปรับรออยู่ที่นั่นแหละ
ครับผม โอ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Squidgame Delivery ฉันมีเกมให้แกเล่นแต่ผู้ชนะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นและผู้ชนะก็จะได้เงินมหาศาลไป เกม Aeiou
ข้าวกล่อง ข้าวกล่อง
Aeiou A I O U
เอ้ย ฉันเหยียบขี้หมา โอ้ย
Aeiou
เมื่อกี้แกแกล้งฉันงั้นเหรอ รับนี่ไป ลูกเตะขี้หมาสายฟ้า
Aeiou A I O U หยุด ผู้เล่น1 2 3ออกจากเกมได้
อ่อนแอก็ออกไปซะ
<laughs> ผู้ชนะต้องเป็นของฉัน
Aeiou Aeiou หยุด
เราจะถึงแล้วอย่าขยับนะ
โอ้ยยุ่งเยอะ พรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่นะเลิกดีกว่า
อยู่ๆก็เลิกเฉยเลยใกล้จะถึงแล้วอะไรกันเนี่ย
ไปแล้วเนี่ย
งั้นไอโดก็ตายฟรีอีก อะไรของเขาเนี่ย เราต้องนอนนี่แล้วนะคืนนี้
เราต้องนอนที่นี่นะเนี่ย
พวกแกตื่นกันแล้วใช่ไหมเรามาเล่นเกมต่อไปกันตอนนี้ฉันจะให้พวกแกโหวตว่าจะให้เพื่อนกลับมาเล่นหรือแกจะโหวตเพื่อเลิกเล่นเกมนี้
นะผมว่าเลิกเล่นเกมนี้กันเถอะ
แต่ถ้าพวกแกคิดจะเลิกพวกแกก็จะถูกกำจัด
เอ้าแล้วจะให้ฉันโหวตทำไมเนี่ยงั้นเอาเพื่อนฉันกลับมาเลยโอ้ย
เอ้าเฮ้ยทำไมฉันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยฉันตายไปแล้วนี่ ฉันไม่อยากเล่นแล้ว
เฮ้ยโด เฮ้ยเอ็งกลับมาแล้วเว้ย เฮ้ย
ในเมื่อมาพบกันแล้วฉันจะอธิบายเกมให้ฟังเกมนี้มีชื่อว่า ชักเขย่อเริ่มเกมได้เริ่ม
เฮ้ยนี่มันก้อนหินนี่นะ แกเสร็จฉันแน่ ขี้ดินสังหาร เสร็จฉันละ
ผู้เล่น1 2 3ถูกกำจัด
ไม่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 
ผู้เล่นต่อไปผู้เล่น007ผู้เล่น069เริ่มได้
<laughs> อย่างแกฉันใช้2 นิ้วก็ชนะแล้ว
ผู้เล่น069ถูกกำจัด
<laughs>
ฉันฝันอะฉันฝันว่ารปภมายึดบ้านเรา
สงบสติอารมณ์ไว้มันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่มันไม่ใช่เรื่องจริงเฮ้ยหาพี่วานมา
ตอนนี้ขโมยแถวบ้านเราเนี่ยชุกชุมมากหมู่บ้านของเราเนี่ยมีโจรเข้าบ้านเยอะมากนะงั้นเห็นทีพี่วานจะต้องจ้างรปภ มาอยู่ที่บ้านเราแล้ว
เดี๋ยว หนูรีบวิ่งกันไปไหนเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวน้าถามทางหน่อยสิ เฮ้ยมันอะไรกันวะ หลังนี้สินะที่เราต้องมาทำงานที่นี่